เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะไปตะลุยกันครับแล้วเข้าเกมมานี่คือก็พร้อมยิงเลยนี่ ตอนนี้ก็มีปืนฟาร์มาสอยู่ในมือนะ แล้วตอนนี้ airdrop มันก็ใกล้จะตกด้วยครับแล้วก็ได้ลุยแน่วันนี้แต่ก็เป้าหมายข้างหน้าเรา และก็นี่ไงหูย แล้วเข้าหัวสองเม็ดนี่คือเรียบร้อย นี่หูยดูดิอันนี้ผมได้เป็นปืนไบสันมาว่ะแล้วก็มีการ์ดฟ้า แล้วก็มีชุดเกราะนิดหน่อยเฮ้ย นี่ไง คนนี้จะเล่นเรา ไปแล้วก็ได้ปืนไบสันมาครับแสดงว่า คนนี้น่าจะไปเปิดห้องการ์ดมาเนี่ยนี่ถือว่าเราได้ต่อยอดเลยว่ะ จากที่เราใช้ปืนฟาร์มานี่คือไปใช้ไบสันเลยเพราะว่า ไบสันก็กระสุนเยอะมา Shark Premium รวมทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium ต่ออายุเมลเดิมได้เลยหรือว่าใครที่เป็นสายดูอนิเมะดูซีรีส์เนี่ยก็จะมี Netflix Disney รวมไปถึง ไอ ซี อี ก็ยังมีเลยครับและก็ยังมีระบบแจ้งเตือนหมดอายุล่วงหน้าให้ด้วยครับไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีขาดตอนแน่นอนสามารถสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับจะมีแอดมินดูแลตลอดทุกอายุการใช้งานเลยสนุกทุกความบันเทิงความบันเทิงที่คุณต้องการต้อง Shark Premium ตอนนี้ airdrop ก็ตกที่ฐานทัพทหารครับแล้วก็ มีเจ้าถิ่นว่ะดูดิ มียังเปิดเรานะอยู่ในบ้านนี่คือ สามสี่ คนดูดิโอ้ย โอ้ยดูดิโดนแล้ว โดนลูกซองเล่นงานมา ตอนนี้ก็มีระเบิด quest ครับแล้วก็เจาะประตูเลย นี่ไงเปิดเราดีนักแล้วก็มาเข้าในบ้านเลย แล้วก็เจอคนนอนนะ ตอนนี้มีคนอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เจาะเลยนะ บอกเลยว่าเสร็จเราแน่ นี่แล้วเพื่อนในทีมเราก็เจาะว่ะ มันต้องอย่างงี้ เฮ้ยแล้วประตูนี้คือไม่พังว่ะโอ้ยดูดิ อันนี้คือซ่อมว่าอะไรเนี่ย นี่อะไรก็พังแล้วและโดนระเบิดผมด้วย ไป แล้วดูดิตอนนี้คือในบ้านยังมีคนอีกนะ ยังมีสองเท้า แต่ห้องในนี่เหมือนกับว่าจะอัพเหล็กเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เจาะเล่นไป นี่ แล้วก็ยิงเอานัวครับตอนนี้มาระเบิดถังนี่คือหมดเรียบร้อย นี่พังแล้ว ดูดิ แล้วก็มีห้องในอีกนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ เอาแค่นี้พอเพราะว่าเป็นแค่ระเบิดฟรีเนี่ยไป แล้วไปเกาะกันครับ airdrop ก็ตกที่เกาะนะ แล้วก็ไปดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเดือดหรือเปล่านะแล้วก็มากันสี่คนครับตอนนี้เนี่ย แล้วก็ตกที่เกาะด้วย ไม่รู้ว่าจะมีคนไปเปล่านะ ผมว่าตัวนี้คือน่าจะได้ของไปเนี่ยเพราะว่า เห็นขับเรือออกมาจากเกาะนะ ดูว่าจริงได้ไหมข้างหน้าเรา และก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้คือเรามาไม่ทันหว่า แต่ก็ เหมือนจะเจอตัวไม่รู้ว่าจะได้ของมาหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงดูดิตอนนี้คือเราได้บาเรตมาครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นของ AirDrop ชัวร์นะ ไปครับแล้วกลับบ้านเรากันถือว่าเรามารอบนี้คือไม่ได้นัวว่ะ เพราะว่ามันก็ตกที่เกาะด้วยนะคนนี้คือมาน้อยมากอ่ะ แต่ก็ได้ของมาอยู่ครับไป ไม่ ตรงนี้มันอะไรกันวะเนี่ยดูดิ โอ้โหเลยคือยิงไม่เข้าด้วย ไม่รู้ว่าคนนี้มีของอะไรบ้างคนนี้คือลูกซองว่ะ จะเป็นคนที่กำลังฟาร์มเลยเนี่ย ไปแล้วก็กลับไปเก็บของแป๊บหนึ่ง นี่ไงแล้วก็โดนไป หนีไม่รอดนะตัวนี้โดนเพื่อนในทีมเราเล่นงานเนี่ย ไป ตอนนี้มาเก็บเรือต่อครับแล้วก็มาคนแรกเลยเพราะว่า ตอนนี้คือยังไม่มีชื่อนะถือว่าเรามาไว แล้วก็ ไปกดกล่องแป๊บหนึ่งแล้วก็มาดักคนกันครับ จะดูว่าจะมีคนมาหรือเปล่าเพราะว่ามันไกลมากเลยเนี่ย ไป แต่ก็พร้อมยิงครับแต่ที่ผมก็ใช้เป็นปืน เอ็ม เจ็ด ครับแล้วก็เป็นเสื้อเกราะเหล็กนะ บอกเลยว่าเต็มยศเลย แล้วก็พร้อมบวกครับตอนนี้ไป มีคนมาแล้วดูดิ ตอนนี้มีคนขี่เพกาซัสมาครับแล้วก็มาคนเดียว มาแล้วเราก็คนเดียวนะ แล้วก็วิ่งเข้าใส่เลย มันอยู่ไหนวะเนี่ยเจอแล้ว นี่ไงแล้วก็ร่วงไปแล้วก็ใช้เป็นปืน เอ็ม เจ็ด ด้วยเก็บมา แล้วก็เป็นเสื้อเกราะกระดูกครับแล้วก็เป็นรองเท้าเหล็กนะ ถือว่าของดี มามาดูของในกล่องครับ เปิดแล้วและก็นี่ไงดูดิ แล้วก็เป็นของในกล่องนะถือว่าพอใช้ได้ เดี๋ยวมาเช็คดูครับว่ามีคนมาหรือเปล่านะ แสดงว่ามาแค่คนเดียวเองวะแล้วก็ไม่ได้นัวเลยรอบนี้แต่ก็ได้ของมาครับเหมือนเดิม และนี่คือของที่เราได้มาเมื่อกี้ครับเราได้ไดนาไมต์มาสามลูกแล้วก็เป็นเครื่องกลั่นนะ แล้วก็มีปืนฟาร์มาร์ด้วย ตอนนี้มีคนยิงหอครับดูดิแล้วก็ยิงตกหน้าบ้านเลย แต่เรามาแล้วนี่ดูดิ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป อันนี้คือคนเดิมเลยคนที่ไปเก็บเรือเนี่ย มาแล้วก็ตามไปเล่นถึงบ้านละ เรือนครับว่าฮอนี้คือใครจะได้มา ตอนนี้คือเรามาคุมเลยนะ นี่มันก็จะซ่อนฮอไม่ได้แล้วครับไป แล้วก็วางพื้นไป ตอนนี้เราก็มากันสองคนครับมาดูว่า เราตามมาเล่นถึงบ้านนี่คือเราจะได้มาหรือเปล่า ดูดิ รอยเท้านี่คือสองคน นี่ไงแล้วก็ร่วงไปโอ้ย แล้วก็เหมือนกับว่าจะลากป้อมมาด้วยดูดิ ยังไม่เข้าแสดงว่าผมยังโดนป้อมนะ เอาวะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ยิงเล่นต่อ แต่เขาก็อยู่ฝั่งเรานะ แล้วก็เอาไม้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ขยับเข้าใกล้ครับ นี่เอามา นี่ แล้วก็ร่วงอีกแล้วนะเฮ้ย โอ้ยดูดิ นี่ไงแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ได้ปืนใบสั่นมาครับนี่มีคนร่อนมาหาว่ะ ไป แล้วก็เฝ้าต่อนะ หรือว่าจะได้มาหรือเปล่า โอ้โหและถามจริงดูดิ แล้วมาไล่ยิงเลยนี่ไงแล้วก็โดนว่ะ เอาเรื่อง นี่มันมาแล้วว่ะและพวกนี้คือของจริงว่ะเราสามารถเล่นถึงบ้านเลยแล้วก็คราฟหุ่นมา มันวางต่อหน้าต่อตาเราเลยแล้วก็มาไล่ยิงเลยเนี่ย เอาเรื่อง ดูดิตอนนี้มันซ่อนหุ่นในบ้านละ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป กะว่าจะเอากลเบามาแล้วก็ไปยิงหุ่นเล่นนะ แต่มันซ่อนเลยครับ นี่ หรือว่าไม่ของอะไรไหม แล้วก็ได้เหล็กมานิดหน่อย แล้วก็ไปดีกว่าครับโอ้โหเราเจอหุ่นว่ะ ตอนนี้ตัวอะไรมันมาบ้านผมวะเนี่ยดูดิ ไหนละนี่ไง โอ้ยอันนี้คือมันขี่กริฟฟินเลยว่ะ เอาเรื่อง ตอนนี้ผมว่าบ้านเรานี่คือน่าจะเป็นแลนด์มาร์กแหละ มีคนมาไม่พักเลย มาดูคนนี้ นี่ไงแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ซ้ำไป มาดูของครับว่ามันใช้ของอะไรบ้างเนี่ย ขี่กริฟฟินแล้วก็มาบ้านเรา แต่ว่าพอมีคนให้ยิงอยู่นะ ไป มาถึงที่เลย เดี๋ยวไปดูของกันครับ นี่แล้วเราได้ฟาร์มาร์ทมาแล้วก็มีเสื้อเหล็กนะ มีเสื้อกับรองเท้า โอ้ยเอาแล้ว ดูดิเฮ้ย โอ้ยสองตัวว่ะ นี่ไงแล้วก็เฟบ และก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ นี่ไงแก๊งสัตว์บิน ไอ้พวกสัตว์มีปีกนะมาเจอเรา ป่ะแล้วเก็บมาครับคนนี้คือใช้ปืนไอ้นี่ครับเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ อีกคนนี่คือปืนหนักนะ แล้วเก็บของมา โอเคเราได้ คิว บี มาครับแล้วก็มีการ์ดฟ้าแล้วก็มีเสื้อเหล็กนะ บอกเลยว่าเติบโตนี่แล้วเพื่อนเรานี่คือใช้สกาแล้วก็เศษกระดูก แล้วก็โดนมาเล่นว่ะ เจอคนแล้วตอนนี้ก็รอ airdrop นะ แล้วก็มีคนมาครับดูดิ มันแอบอยู่หลังรั้วนี่แล้วก็เจอรอยเท้าละ หรือว่าของจะดีไหม แล้วฟับ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป แล้วก็ damage เยอะอยู่นะแสดงว่าน่าจะใส่เกราะมา นี่แล้วก็ได้ใบสั่นมาครับแล้วก็มีเสื้อเหล็กแล้วก็ มีเซ็ตกระดูก ไปแต่เพื่อนก็ได้ไปแล้วครับ airdrop เนี่ย แล้วก็ไปดีกว่านะ เพราะว่าคนมาไม่ค่อยเยอะครับมาไม่กี่คนเองเนี่ย แต่ก็ได้มา ได้แต่เพื่อนกลับไปแล้วว่ะ แล้วก็ขี่ม้ากลับเลย แล้วดูดิตอนนี้คือคนมาทำอะไรเนี่ยดูดิขยับอยู่นะ นี่ไงหูยแล้วเหมือนกับว่า จะถือปืนยาวๆด้วยครับแล้วมานอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย นี่โอ้โหดูดิ เอ็ม โฟร์ เลย และถามจริงอันนี้คือชุดไฮเต็มครับบอกเลยว่า เต็มยศเลยขนาดผมนี่คือยังไม่เต็มยศเลยเนี่ย เราได้ของดีมาแล้ว ได้ เอ็ม โฟร์ ด้วยเดี๋ยวเราก็เอามาใช้เลยครับ เอ็ม โฟร์ เนี่ย ไปเดี๋ยวไปเก็บปืนแป๊บหนึ่ง มาละ เหมือนเดิมครับไอ้พวกสัตว์มีปีกเนี่ย จะมาเล่นแถวบ้านเรา นี่มายิงกับปืนนี้เลย เฮ้ยโอ้ย นี่ไง แล้วก็เรียบร้อย จังหวะที่กระสุนน้อยนี่คือตัวโดดลงหลังนะ แต่ก็ได้ยูซี่มาครับแล้วก็มีของฟาร์มนิดหน่อย ดูดิมี component ถือว่าได้ของมาดูดิ มันบินไปละ ไปแล้วเก็บของครับตอนนี้คือได้ของอยู่ นี่ มันบวกกันแล้วข้างหน้าเราครับเห็นละดูดิ มันอยู่ข้างหลังนี้นะ มาเดี๋ยวฟับ โอ้โหเลยตามจริง เรายิงไปนี่คือโดนแต่มา แล้วก็นี่ไงแล้วก็ร่วงไป จังหวะนี้เฮ้ย นี่ไงโอ้โห บอกเลยว่า เราต้องสังเกตดีๆอ่ะยิงหน้าไปแล้วก็หลังก็มาเนี่ย นี่ แล้วก็คนนี้คือสกาครับไป ตอนนี้คือมันยิงรถถังกันอยู่นะ แล้วก็มีพวกตัวป่วนครับ แล้วก็จะมาแจมด้วยคนเนี่ยแล้วก็จะมาป่วนบ้างดูดิ อันนี้คือชุดไฮเลย บอกเลยว่าพวกนี้คือโคตรรวย แล้วก็กลับไปเก็บปืนแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาใหม่นะ แล้วก็จะมาแจมด้วยคนมันก็ยิงรถถังกันอยู่เนี่ย ไปแล้วก็รีบกลับแล้วก็รีบมาครับเดี๋ยวก็จะไม่ทันเอา จะเปิดผมแล้วนะ นี่ไง มาแล้วและก็เรียบร้อยโอ้โหและพวกนี้คือวิ่งสองคนว่ะ แล้วก็เว้ยอันนี้คือผมได้ปืนอักมา เราได้ปืนหนักมา แล้วก็ยูซี่ มันจะหลอยอย่างเดียวเลยพวกนี้เนี่ย นี่มีคนบินมาแล้วเพอาซัสเว้ยโอ้โห ไอ้พวกนี้มาอีกแล้ว มาเล่นหุ่นเลยว่ะจะหนีรอดปะเนี่ย บอกเลยว่าบึ้มเดียวนี่คือเรียบร้อย โอ้โหแล้วดูดิโดนว่ะ แล้วก็หนีไม่รอดว่ะดูดิ เอาจริงพวกนี้คือมันสู้ไม่ได้นะมันคราบหุ่นมาเลย โอ้โห มาแล้วตอนนี้ผมมากับปืนเครื่องแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วดูหุ่นมันดิ ตอนนี้หุ่นนี่คือใกล้พังเลยนะ บอกเลยว่าโดนแน่แล้วเพื่อนยิงอยู่นะ นี่ไงพังไปแล้วเอาดิ มา มาดูกันครับว่าพวกนี้คือถ้ามันไม่มีหุ่นยนต์เนี่ยมันจะทำอะไรได้ นี่สาหัสแล้ว มาเรามาสองคนครับตอนนี้ มาดูว่า เราจะแย่งรถถังได้ไหม เมื่อกี้นี่คือมันมีหุ่นยนต์คุมนะตอนนี้คือปังไปละ ไป บอกแล้วว่าถึงตาเราแล้วจะดูว่าจะมีคนกล้าลงมาหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเรายืนเล่นเลยอยู่บนนี้เลยเนี่ยดูดิ บอกเลยว่าพวกนี้คือมันไม่กล้าเล่นนะ มันมีหุ่นนี่คือมันวิ่งเข้าใส่เลย แต่ก็น่าจะได้เวลาเลยครับมันก็หลายนาทีละ แล้วก็นี่แล้วก็ปล่อยน้องเขาเก็บไป ปล่อยให้คนที่บินได้เก็บครับถึงเราเก็บไปแล้วก็จะหนียากนะ แล้วคนที่ลงมาแล้ว นี่เอ้ยแล้วเพื่อนในทีมเราโดนว่ะ มาแล้ว นี่ไงแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็ร่วงไปสองคน เราซ้ำก่อนนะดูดิ และสัตว์บินนี่คือหลายตัวเกินโอ้โหยังมีอีกนะ นี่ไง เราใช้ปืนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ายิงเลยดูดิ ร่วงกันเป็นแถบครับจังหวะนี้ นี่ ได้ของนี่คือน้องในทีมเราก็น่าจะได้ไปนะ แต่ก็ร่วงไปเลยครับไม่รู้ว่าได้เก็บของสำคัญไปหรือเปล่า โอเค แล้วก็ได้มาอยู่ครับมีคนบินมาแล้ว นี่ไง แต่ในศพพวกนี้คือของดีไม่อยู่นะ แสดงว่า น้องในทีมเราก็น่าจะได้ไป ไป เดี๋ยวเราไปเปิดห้องม่วงต่อนะเมื่อกี้น้องมันก็เอาการ์ดม่วงใส่ในเซฟเนี่ยเราไปเปิดกัน นี่และนี่คือของที่เราได้มาเนี่ยมีปืนอาร์คแล้วก็ เอ็ม โฟร์ แล้วก็มีชุดหายนะ มาครับมาดูว่าจะมีคนมาหรือเปล่า ตอนนี้ airdrop มันก็มาด้วยครับมันก็ใกล้จะตกแล้วนะแต่เราก็มาตัดห้องก่อนเนี่ย ไป นี่มีตัวมาแล้วแล้วก็มาแค่คนเดียวครับเพกาซัสเนี่ยอันนี้เป็นยูนิคอร์น นี่ไงแล้วก็ร่วงไป ไปเหมือนเดิมครับแล้วก็ปล่อยน้องเข้าเก็บไป แล้วก็กลับช้านะผมว่า แล้วก็ไปต่อที่เกาะดีกว่านะตอนนี้มันก็มี airdrop ตกครับ ไป นี่อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยมันก็สามารถปรับมุมมองได้ แล้วก็จะมาปรับให้ดูกัน นี่เดี๋ยวเราก็จะมาปรับแบบนี้ครับดูดิ อุ้ย แล้วมุมมองนี่คือเราก็จะเห็นไกลมากอะ่ะอันนี้ก็แล้วแต่เลยครับว่าใครจะปรับยังไงนะให้มันดูใกล้หรือว่าไกลเนี่ย นี่ลองดูนะ แล้วก็ฟับโอ้โหแล้วเราก็สามารถเห็นหมดเลยว่ะ นี่เหมือนกับตัวเรานี่คือจะอยู่กลางจอเลย มีคนมาแล้วแล้วก็ขี่ยูนิคอร์นด้วยแล้วอยู่นิ่งแบบนี้นี่ไง อยู่นิ่งนี่คือเสร็จปืนเรานะ นี่ เปิดแล้วนะมาดูกันครับว่า มีของอะไรบ้างอันนี้ก็มี snipe Barrett ครับ แล้วก็ ของตามนี้เลย
Follow me.
ไป แล้วไปดูศพเมื่อกี้เนี่ย นี่เจอแล้วเมื่อกี้นี่คือย่ามบัง แถวนี้ โอเคหูยดูดิ เป็นเซตกระดูกแล้วก็มี คิว บี ว่ะ แล้วก็ใช้ปืนหนักเลยไป โอ้โหแล้วถามจริงดูดิ อันนี้คือเห็นอะไรอยู่บนฟ้าป่ะ เราเจอผู้ใช้วิชาว่ะ นี่ไงผู้ใช้วิชา บอกเลยว่ามันจะมามุดบ้านแน่ แล้วก็มาแถวบ้านเรา ดิ มันมารอบสองนะ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะ และก็เรียบร้อยครับ เอาว่ะ นี่ มาอันนี้คือผมเพิ่งรู้ครับว่า ถ้ามันแบบไม่ได้อยู่ในบ้านนี่คือเราก็สามารถยิงได้ครับแต่ว่าถ้ามันอยู่ในบ้านเรานี่คือเรารื้อเพดานเลยครับเราก็ยิงได้นะ มาและนี่คือบ้านมันครับบ้านผู้ใช้วิชาเนี่ย เราก็จะมาลองแทะดู นี่ตอนนี้เราก็มีดาบนะ ไปเดี๋ยวมาดูว่า ในบ้านมันนี่คือเราจะเจาะเข้าได้หรือเปล่า นี่ ตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันอยู่บ้านเปล่านะ ลองเจาะดู แต่ก็เพื่อนในทีมบอกว่าในบ้านนี้คือบ้านโปร ไปแล้วก็เจาะไป เฮ้ย จะพังแล้ว และก็นี่ไงนี่ แต่ว่า ตรงนี้คือไม่ล็อกว่ะ
Nice.
แต่เราก็แท้ตรงนี้เลยดีกว่านะ นี่
Nice.
จะพังละ โอเค โอ้ยอันนี้คือบ้านอะไรของมันเนี่ยดูดิ ผนังนี่คือเหมือนกับมันซ้อนหลายผนังเลย แล้วเราจะเจาะตรงไหนดีเฮ้ยดูดิมาแล้ว เว้ย นั่นคือผมไม่เห็นตัวด้วย ดูดิ โอ้โห มันเอาละตอนนี้ผมมาตัวเปล่าเลยก็ในมือมี เอ็ม โฟร์ นะ แต่ว่าเราโดนแน่ครับ ดูดิ ตัวเดิมเลยดูดิ โอ้โหแล้วมาวาร์ปมาต่อหน้าไล่ก็นี่ไง เราโดนจนได้ว่ะเดี๋ยวก็รายงานเลย นี่ ไม่หมดสักทีหนึ่งนะ ไปแต่ก็เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ผมว่าแล้วก็มาประมาณนี้ดีกว่านะวันนี้ก็ถือว่าพอได้นัวครับแล้วก็ไปได้หลายที่เลยไปเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ